ลูกหน่อยเพิ่นโอ้ไปตะห่อนขนาดนอกเออสบายดีชั้นที่ไหนสบายดีเออเอาสบายดีปนหัวเอ้าเอาเออเป็นอย่างน้อยใหญ่หนิบังอ่ะไอ้เอวงมาเอาฉีดฉีดไม้ให้เจ้ามาเออหายมีอาอุ้มลูกกระได้มันจังคือเออเออพักกินเข่ากินน้ำแล้วบ่ไอ้เอวงกินน้ำแล้วกินน้ำแล้วอืมเป็นข่ากินน้ำแล้วโอ้เข่ากินแล้วบ่กินแล้วเข่า อ๋อข่าวกินแล้วโดยอืมเออแต่ว่ามันบอได้ไปเฮ็ดียกมันบอกมื่อนี้บออืมอืมอันมี่อันมูข่อยชื่อเบาใจเดอ้อโด,โดอเห็นเอฟซีทางเพื่อนฝากเงินมาหาคือว่า กับสบายดีน้าบอนน้าสาวพ้นลงในป่าเบิดชุกูสุคนน้ำเพชรองเนาะมื้อนี้เนาะวิลลี่สิไปหาไอ้อวงพี่น้องไอ้เนาะไปหาดอกมหาแล้วอ่าเห็นทางเบาใจพี่น,ออน้องเอ้เนาะทางเบาใจพิดติดต่อหาวิลลี่ว่าอ่าอยากให้ทางวิลลี่นี่เอาเงินมาให้ทางอไอ้อวงเพื่อนพี่น,ออน้องเอ้เนาะจำนวนสองล้านบอกเห็นเบาใจเพันว่าสองล้านตัวเจตนามาคืนนี่แล้วทางวิลลี่ก็บอกทางเบาใจไปว่าบอกไปยังว่ามวยว่าม,ามูเอาไปให้ก็ได้ เพราะว่าเอฟซีพิ่นติดต่อทางเบาใจเลยเป็นองคเงินเนาะติดต่อทางเบาใจแหละพิ่นกับฝากเงินฝากค้ามไปทางเบาใจอย่างนี้นะไอ้แต่วิลี่ก็เลยว่าว่เป็นยังหายเบาใจเอามาให้ก็ได้เป็นองคเงินเนาะอ่าคันมาเพิ่นเพิ่นติดต่อมาทางเฮาอยงนี้นะเออเฮาได้หับเงินเพิ่นนี่เฮาจังสิได้เอามาให้สินะพี่น้องค์เงินพอวิลี่ก็บ่อยากอันนั้นนะเพราะว่ากระเทือนว่าเพิ่นพันพ่นได้ผ่านทางเบาใจก็ให้เบาใจเอามาให้ก็ได้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเบาใจขึ้นมาแล้วหรือยังพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวมีแต่ว่าบิลี่สิเบร์บอกไอ้อ้ว่า เอาใจเพิ่นบอกเคยทายคลิปแอ่วงแล้วเพิ่นกับบุ้งหูว่าไอแอ่วงนี่ขาดยังแน่นอนจากใดยังแน่ยังวันนี้นะพี่น้องเลยแต่ว่าบิลลี่ก็บอกเอาใจคร่าวๆไว้ก่อนแล้วว่าอ่าบ่ยากว่ะเดี๋ยวทางบิลลี่นี่สิไปไปบอกไอแอ่วงไว้ว่าเอาใจเพิ่นชีมาหาอ่าสิบอกไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ายันพันโอยู่งสินะคือทา้งไอแอ่วงกับเมียเราเนี่ยเราก็อยู่ในตู่ไปแล้วพี่น้องเลยบ่เคยเตะไปใส่ดอกวัลูกแล้วหน่อยและการไปเฮ็ดเว่งานกับบ่เคยมีเว่มีงานเฮ็ดปันใด แต่ว่านี่กับทักมุงบางคนบางมุงกันไห่น้องอันสองมุงเกือบเขาสามมุงลเลยเพี่น้องเอ้ยทางเบาใจพันกายนยังบบทันได้ขึ้นมาอยู่เพื่อนอาจจะขึ้นมาแต่อาจจะขึ้นมาบาหอดพี่น้องเอ้บิลี่อาจจะมาหอดก่อนเนาะแล้วก็มีเคสอันผู้ใดยน้องเคสน้องใด้เคสน้องใด้เ,ดอดเอกทางเบาใจพันก,นกนว่ามี่เอฟซี่าทางเพื่อนว่าอยากให้เอาเงินไปให้ทางน้องใดแต่เบาใจพันกับ อันนั้นคือการพี่น้องเลยบิลลี่ก็เลยว่าโบเป็นยังวะเบาใจเอาไปให้หลุดก็ได้ว่ะเพราะว่านึงมากะเพบคนผ่านทางเบาใจนะพี่น้องเลยคิดว่าดีว่าแหละแต่ว่าบิลลี่กับเบรย์อันนั้นดอกเพราะว่านึงมากบิลลี่ก็แนะนําได้คือทางเบาใจนี่ยซีมาเนี่ยบิลลี่ก็มาบอกไว้เอให้ไอ้อวงกับเมียเราหูว่าเออทางมูคอยเดอร์มูคอยเป็นซีมาแว่เอาเงินให้นี่สินะแล้วก็ทางน้องใดกับสีขอบไปกันว่าจะมีมูคอยอยากเอาเงินมาให้เงี้ยวันนี้ยพี่น้องเลย คือมันมันเป็นแล้วนี้อ่าพี to to ่น้องเอ๋อเรื่อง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 อันนี้นะเพิ่นเพิ่นตะเคิื่องก็คือว่าคั้นคั้นเพิ่นถากผักเงินมาทางเบาใจสิน่ะให้เบาใจเป็นคนเอามาให้แต่ว่าเบาใจเพิ่นเพิ่นก็เห็นว่าคลิปตัวนี้ยทางเฮานี่เป็นคนท่ายสินะเพิ่นก็อาจจะบ่ฮู้ข้อมูลลึกๆว่าเฮาไปถามว่าเขาขาดเรือยังแน่เบาใจเพิ่นก็เลยอยากให้เฮาไปแท่นนะสินะแต่ว่าเฮาก็บ่เป็นหยังให้ทางเบาใจไปสินะพี่น้องเอ๋อเพราะว่า FC เพิ่นได้ผักเงินผักคํามาทางเบาใจสินะ เออบอยวบนมเพิ่นฝากเงินฝากข้ามมาทั้งเบาใจแหละเข้าสิไปเอาเงินของเบาใจทั้งเอฟซีเบาใจนะมาหายพิ่นไม่ได้พี่น้องเลยบิลเลก็เลยซิ้มาครอบทั้งนี้ไว้อ่าแต่บ oui no? ac, uka, pues no, nah, ูหัวพันจ really IR mm ิบมาหอดหรือยังปะพี่น้องเดี๋ยวไปหาทางเพิ่นแล้วกัยังสิไปเงินน้องใด้ได้พี่น้องเลสิไปบอกกันเงินน้องใดอีกว่าอ่าเดี๋ยวจะมีมือคนเจ้าเงินมาหายนะพี่น้องเลยแต่ว่าเบิ่งก่อนว่าเพิ่นจะหายเท่าใดร่พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวพ่นอยู่เงินอยนเอาวงกับลูกเพิ่นพี่น้องเลยลูกน้อยเพิ่น โอ้ไปตะหอนขนาดน้อเออเอาสบายดีที่ไหนสบายดีเออเอาสบายดีมาหัวเอ้าเอาเออเป็นอยังน้อใหญ่นี่ยเพิ่งอ่าไอ้อ้วงมาเอาฉีดกิ๊บไม่ให้เจ้ามาเออหายมีอาการอุ้มลูกกระได้มันจังคือเออมาเออพักกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ไอ้อ้วงกินน้ำแล้วกินน้ำแล้วอือเข้ากินน้ำแล้วโอ้ข้าวกินแล้วบ่กินแล้วข้าวอ๋อข้าวกินแล้ว โดยอืมเออแต่ว่าเป็นอไรประเทศเมียกมันบ,มนบ<อ>่มื้อนี้บ่อืมอืมอันมีอันหมู่ข่อยชื่อเบาใจเดอ้อโดเห็น FC ทางเพิ่นฝากเงินมาให้คือว่าเ<ด>พิ่นฝากเงินมาให้บ่หรือเพิ่นอยากเอาเงินมาให้แหละคอยก็บ,บ่เข้าใจรายละเอียดแต่ว่าเพิ่นสิมาหาเาจ้าเดอ้อโดยเออแต่ว่าขคอยขคอยก็ได้บอกทางเพิ่นไว้แล้วว่าเฮือนเจ้าอยู่ไสอยู่ไสอันนะโดยอืมเพิ่อนมาอยากช่วยเหลือทางครอบครัวเจ้า โดยเพิ่นพันมาทางเบาใจสินะก็เลยให้เบาใจมาหาเพิ่นพี่น้องเลยอันแต่ว่าที่เจ้าขาดนี่เจ้าขาดพราะห่มมันบ่โดยพราะห่มมอนที่นอนมันบ่มอนที่นอนก็เพราะไอ้เบาใจเพิ่นถามว่าเขาขาดยังแน่นะขอยก็เลยว่าเดี๋ยวขอยื้เบิ่งก่อนแต่ขอยสิบอกเจ้าอีกท่านึงเด้อโดยพราะห่มนี่ก็บ่ค่อยมีเนาะบ่มีกับแนวปู่บ่นอนโดยอืมผู้ใดตัดผมให้ลูกนี่เฮาเนี่ยตัดตัดแบบใดอันนี่ฮะบ่ช่องใดนี่ เบ่งพี่น้องเบิ่งหัวลูกเราช่วงแดนี่เอาเอาถวยงุ่มบ่เอาถวยงุ่มแล้วก็ตัดเลยบ่บ่ <laughs> เอาอยัางกระโปรงผ้าวงุ่มป่ะ<อ>คือ<ค>ก,กลมก่มคักแส่งผมลูกเลย <c oughs> พี่น้องเอ้ยเป็นตาแพ่งน้องลูกเจากก้าเนาะเโย่พี่น้องเอ้ยสองพมียเพิ่นอยู่กันตู่อยู่ในตู่นี่ใช่แหละเจ้าต้มยี่บ๊วนำกินคือไข่ขขเบาะนะพ้นตกไมก้ยังมาเจ้าต้งน้ำเจ้าต้มยี่บ่ว บ่บริโภตรงลลยนะคือคือบริโภต้มบ่มีหม้อบ่เโภคอะไรบริโภอหม้อต้มแกงนี่กับบะมี่บ้างหัวกูมี่หัวหัวหนึ่งเข่าหัวหนึ่งเข่ากับบะมีโดยจะเอานังหนึ่งเข่าสักกู้มือนี่ข้อันนั้นหม้อหนึ่งเข่าแม่โฮอาอาศัยหม้อหนึ่งน้ำแม่บ่โดยอ้มันไล่ปันได้ผลหนึงเข่ากับหม้อหนึงเข่านี่มันคล้ายแพงปอยู่บ้านเจ้านี่จับวะอืม เอย่าพลาป้อนลูกเออ,เอันนั้นนลงก่อนอย่าไปหน่องเลยลูกคนดะกินนมไอ้แก๊ก,ก,ก,กโยอ,อันคู่มือเนี่ยอันมอแหกแต่กระโปงกับมิเตจาอาศัยของแม่ปมไปเลยหรือเป่โดยนมันเลยเจ้าบอดีมีเลยบ่จ้ะป่นะบอดมีเออแต่ว่ามิเตว่าแ,แงกแงกเงินอยู่กับพ่อกับแม่ซื่อเอออ๋อมันเป็นนั่นเลยพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นแงกออกมาจากเงินพ่อแม่เพิ่นหรือเพิ่นก็บบอดีมีอ่เอง ที่ว่ามาแต่เสื้อผ้าส่งเสื้อยังท่าขี้ยงเลยซื้อซื้อแท้ลูกนี่ตั้งซื้อแท้แล้วบ่ซื้อแท้ซื้อเหรินตั้งแล้ซื้อแล้วฮะซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแท้นะได้ซื้อแทะละซื้อชมพูแล้วซื้อแท้และชมพูซื้อแท้อืมซื้อเหรินได้ค่ะเหนึ่งบริตั้งบริตั้งโดยซื้อลูกเราชมพูเป็นน้องเลยซื้อแท้ ซื้อลินนี่ชิตั้งมาจยางไรเน้อพี่น้องเลยต้องคนหอมมัต้องนี่ซื้อแถ่ซื้อลินเด้เอ้าเอ้าเอาพี่น้องเลยลูกคนก็ยยังแดงยังคืนยังคืนอยู่อืมทำบ่อห้นแล้ลูกจังเนาะห้ก็คือมันเล่นเพลี้ยมันเอ้าคนคืนฮานอนช่วงพุเมีานอนมันเล่นเพลียวมันลูกจะเล่นเพลี้ยอืมเล่นเพลี้ยเปล่ได้หายเลยได้ไม่หเลยโดยไหวหมอไปตะยานแต่ลูกเราเล่นผู้เดียวกลางคืนมาพี่น้องเลย แบบลามันอยากน้ม้นมันหายมันพุกพุกเมียอันไอ้วงโดยอ่าถ้ามันเบาใจมากอ่ะเจ้าเจ้าต้องสบายดีเพิ่นเด้อคันเพิ่นเอาเครื่องยังหา้เด้ออันเมียเจ้าก็ต้องสอนเพิ่อนเด้อสบายดีคันว่าเพิ่นเอาเครื่องมาห้เพิ่นด้วยเพิ่นเอาอันยังก็ตามมาหายเด้อเออมีเอฟซีทางเบาใจเพิ่นอยากช่วยเจ้า โดยขอก <Cock S 2> <ım S 1> ็เลยว่าให้เพิ่นมาช่วยทั้งเจ้าเลยเพราะว่าเพิ่นติดต่อมาทางบ่ใจด้โวยโดยเพิ่นน้อยยังให้กับหูจักขอบใจและหูจักอาาบุญคุณเพิ่นนั่นแหละโดยนายไปน้อนวิธีการบอกแล้วไงเจ้าหูบอกบ่ใจหูเปล่าหูเบล่าฮะโอ้หูหูอ้าวโยนัหนูฮะโยนัหนูเราเออโยนเบ่ใจนี่เราเคยมาช่วยอาขังช่วยพอเจ้าตลอดด้เออตลอดเรามานี่อืม นั่นแหละพี่น้องเลยเห็นเพิ่นเบาทถ้ามีแต่เพิ่นอยากมอบเงินให้คอยให้คอยเอาเงินมาให้เจ้าแล้วคอยว่าบบเป็นยังว่าจะเอาไปให้ก็ได้เพราะว่าอ่ากระเทินว่ายเอฟซีเพิ่นมีน้ำใจเพิ่นติดต่อมาทางบักใจเด้เพิ่นฝากเงินมาทางบักใจแล้วก็ให้บักใจเอามาให้เลยคอยก็เลยบอกมูว่ายังสั่นโดยแต่ว่ามูว่าสิมาจักหน่อยนี่แหละเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นขอบขั้วเจ้าแล้วเพิ่นอินดูชงช้านเพิ่นอยากสร้อยนะเห็นแต่เจ้าบ่มีอยู่มีกินเพิ่นว่าัใน อันไข่เคยคอยชื่อไข่ไม่ให้เจ้าเมื่อก่อนีนมัดแล้วบ่มดแล้วมัดแล้วโดยแบงแบงเขากินน้ำบอหรือว่ากินแบงพ่อแม่เขาญี่ปุ่นบานฮอร่นให้เราเราซองกตไปไปเยี่ยมยามมาพ่อแม่ลาวเด้อโอ้ยพาเมี่ไปเยี่ยมยามพ่อแม่แล้วบ่โดยโอ้พนดีใจบ่ดีใจเราดีใจไปเยี่ยมยามมาพ่อแม่ลาวเด้อเออเออเออโดยเอาเอารถใน่ใช้ไปนะยืมรถยู่บ้านนี่ยืมรถอยู่บ้านนี่ไปโดย อพันยืมรถในบ้านนี่ไปพี่น้องเอ้ยอ,อ,อันไปพุนะ่นนั่นใช้น้ำมันเทเลปหอดบานพ่น่ะสองพันเช่าพันโดยโอ้กเบวนโบราณไปเลยเนาะอ,อันมีแต่ไข่นะบ่อไห้พ่อแม่เมียนะมีแต่ไข่กับมันมีกวนฮะมีกวนเลยเก็ดนึงมีเออมีเก็ดนึงเออโดยเออเท่านั้นแหละ เพื่อนชำนนเพื่อนก็นดีใจแล้วเนาะมีแนวฝากชานันเนาะโดยในชานันเขาก็เอาแล้วเป็นอะไรคนเฮาดีใจและได้เงินชานันเื่อได้เครื่องชำนัน,นอันนี้กับมเมื่อพุ่นแล้วบวยอยากมาอะไรบเมียเจ้านี่เมื่อบ้านพุ่นแล้วเราอยากมาอยู่บ่รู้ว่าเราจะดูพุ่นเลยบ่ <c oughs> อยากมาอยากอยาก่อยา่าเมื่อพุน่นแล้วไอ้เขาเมื่อได้พัวว่ะพัวเมื่อเองรลดเลยน <c oughs> ี่น้องนมป้อนลูกในมีแล้วบ่ บ่เพราอ,อ้อม,มยังเพราอ,อ้อมแอนมีเราบอแผ่นเพิดแผ่นเพิดของลูกเจ้าเนี่ยบ่มีแผ่นเพิดกับบุมีโดยล้วบันลูกเจ้าขี่ใช้ทรงเหตุได,ไดนี่ซักก,ก็ซักเอ้าใครเป็นคนซักเมียผัวคือพวซักสันผัวคือขั้นอา้าวขี่ลูกเจ้าของผัวขี้ขั้นกระเปลี่ยนกันตัวอา่าไม่น้อกไอมีแต่เมียมีแต่มเมาลูกบอ่อืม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 เรากระหูจะตอบพี่น้อกไอ พ่อขี้ข้าวนแล้ววะอืมการชมพู่เอ้ยชมพู่ชมพู่เอ้าเอ้าคือหน้องเลยเอ้าเอาเอานี่เงี้ยเด็กตืนเต้นจังเดียวเลยพี่น้องเลยเนี่ยแหละเพิ่นกะไปพาเมียไปหาพ่อกับแม่พี่น้องเลยนอนพูนขึ้นหนึ่งบ่หรือว่าไปครับไปครับไปเอาพูนเล่นนั่นหนึ่งเลยกลับมาโดยกลับมา มันก็ตกใจแล้วเห็นเจ้านเนาะบุเคยเห็นลูกเคยไปหาจากักรยอนโดนเรเด้โดนดดไปหาลาวไปเล่นงเยอะเราก็เลยแพ้อันนั้นเนาะเพิน่นกันเพิ่นได้ยังผากใช่เจ้าแน่เพิ่นเอายังไห้ใช่เจ้าแน่ยโอ้หมกเ,เพชรนะหมกเพชรอืะมะอือในหมกเพชรไห้เนาะปวดขีดมาจากลูกเจ้าเนี่ยลูกเจ้าปวดขีดเนาะ พี่น้องเอ้ขอบคุวเพิ่นได้แล้วบ่เกือบไหมนะยังยังท่านได้โดยยังใช้เกือบขางเก่าอยู่ยังเกือบขางเก่าอยู่เปล่าก็ลืมตลอดพี่น้องเอ้เนาะพาก็ตื่นออกมาแล้วก็ซัดออกมาหลุดนะว่าจะซื้อเกือบซื้อยังเอาใหม่แจกคนกับบริสุทธิ์ซ้ำพี่น้องเอ้เออเอาบ่เป็นยังเดียวเมื่อเมื่อเมื่อนี่แหละท่านบ่ลือมเราจะซื้อให้พี่น้องเอ้ อ่ามิเตว่าเดี๋ยวคอยชีบอกทั้งเบาใจให้เด้อโดยอ่าบางเทธอเพื่อนอาจจะมาหาเจ้ามื่อนี้แหละโดยมื่อนี้อาจจะเป็นช่วงแรงๆบางเทธอคันเบรนมื่อนี้ก็จะเป็นมื่ออื่นเด้อโดยเดี๋ยวคอยโทรบอกเพื่อนจะหน่อยเออเอมิเตเพื่อนมากกับหุจักสบายดีเพื่อนแน่โดยมิเตมาแจ้งข่าวตำนันเด้อโดยเดี๋ยวจะคอยกลับก่อนฉันเดี๋ยวไปเวียก่อนสบายดีพี่น้องแน่สบายดี